สวัสดีพี่น้องแฟนเพจช่องอ้ายรุตนะครับ วันนี้โดนเต็มๆเลย หลังจากที่ ไปแกล้งโฟร์แมนตีศักดิ์ชัยมา รั่ว ของตัวเองรั่วเลย เข้าอู่ก่อน ข้อดีของ pcx ที่ลงล้อขอบ 17 นะครับ ก็คือ สวย แต่รั่วบ่อย แล้วก็มี การสะบัดด้านหน้านิดนึง คือสั่น ช่วงเช้าๆจะสั่น ขับแล้วสั่น ข้อเสียนะ ข้อเสีย สั่น แต่ลงขอบแล้วสวย ข้อเสียข้อที่2คือ เวลาเบรก เบรกไม่ค่อยอยู่ นะ อันนี้ก็อยู่ เส้นวัดเป้งนะครับ วัดเป้ง ถนนข้าวหลามไป บางแสน อยู่ที่อู่ร้านซ่อม ออกกะมายังไม่ได้นอนเพราะว่า ต้องเอาลูกเข้าอู่อีกแล้ว เพราะความอยากสวยอยากงามนะครับ pcx ล้อใหญ่ๆเนี่ยไม่ชอบ นะ พอมาลงล้อเล็กแล้วก็พบปัญหาอย่างนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ล้อหลังเนี่ยผมน่าจะรั่วไปเกือบ 4 ครั้ง หมดยาง IRC ไปเส้นละ 500 500 4 ครั้งก็ คูณไปนะครับ แล้วมาวันนี้อีก ครั้งที่ 5 ก็ยาง IRC เหมือนกัน วันนี้ยังอยู่ร้านซ่อมนะไม่ได้นอนนะ ในส่วนของการวิ่ง ก็โอเคกว่า MSX นะครับ ที่ว่า ให้ CC มา 125 นะ MSX อะ แต่วิ่งได้แค่100เดียว แต่ส่วน pcx ให้มา 105 นะ วิ่งสุดๆก็ไป 120 ก็ถือว่าโอเคนะ ไล่เม็ดไปก็ 130 140 ก็ ในส่วนตัวก็ชอบ แต่ข้อเสียก็คือ ออกตัวแล้วสั่น ข้างหน้าครับก็ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้นะครับ เพราะ ในส่วนตัวก็ชอบตรงนี้นะครับ